วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของใครบ้างอาทิตย์นี้ ยกมือค่ะยกมือ เดือนนี้อ่ะเดือนนี้เดือนนี้ มีใคร สุริยาเกิดวันที่เท่าไหร่18 20 27มีใครเดือนกันยามีของใครจะให้เป่าพร้อมกัน เดี๋ยว3คนนี้เป่าเค้ก3คนนี้พร้อมกัน สามรอบ Happy birthday Happy birthday เป่าเป่าเป่าอธิษฐานอธิษฐาน พนมมือขึ้นเป่าเป่า
อธิษฐาน
เป่าแล้วทีนี้ ไปวางไว้ก่อนไปวางไว้ก่อน คุณครูนะคะในฐานะครูประจำชั้นนะคะคุณครูขออวยพรให้ทั้ง3คนมีสุขภาพแข็งแรงตั้งใจเรียนเรียนหนังสือเก่งๆเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็พ่อแม่นะคะพนมมือขึ้นเพื่อนๆอวยพรให้เพื่อนค่ะ
ขอให้นิกใหญ่มีความสุข ขอให้
วันนี้วันเกิดไม่ใช่วันนี้หรอกเดือนนี้เป็นวันเกิดของสุริยามีสุริยามีเบน นะคะแล้วก็มีจันเจ้าไหนจันเจ้าคนไหน ยกมือซิจันเจ้านะคะและอันนี้ก็กลุ่มอะไร กลุ่มแถมเหรอ กินเลยนั่น นี่ น้ำฝนอร่อยไหมน้ำฝน น้ำฝนอร่อยไหม น้ำฝนอร่อยไหม กินเยอะๆนานๆก็จะได้กิน เอาพวกหนู แล้วแต่ แบ่งกลุ่มแล้วก็กินแล้วแต่อร่อยไหมสิโรด สิโรดอร่อยไหมคะ อร่อยครับ
ทำให้ช็อกโกแลตละลาย ทำไมมันเหนียวเหนียวเหมือนกาว
<laughs> มันเป็นหน้านิ่มไงลูก